So whatever you play, pay with Razer Gold.
<laughs> ยังไม่ทันไรนะฮะยังสุ่มลัมโบไม่เสร็จเลย กระทะอัปเกรดเลเวล 6 ก็เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าวันนี้มีกล่องใหม่มานะครับซึ่งเป็นกระทะที่ผมได้ spoil ไปแล้ว และเป็นกระทะที่มีเอฟเฟกต์แบบพิเศษที่ไม่เคยมีมาด้วยนะครับซึ่งก็คือเอฟเฟกต์ Glorious Moment ผมไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะ Glorious Moment นี่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับซึ่งผมคิดว่านะไม่ตัวสุดท้ายที่เราฆ่าได้ก็ต้องเป็นตัวสุดท้ายที่ฆ่าด้วยกระทะหรืออาวุธที่มีเอฟเฟกต์นี้เท่านั้นนะครับซึ่ง M762 ในอนาคตก็จะมีนะฮะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวกระทะนะครับกระทะเลเวล1นะโอเคกระทะทองแต่ออกแนวแบบทองแดงนิดหน่อยเนาะแล้วก็ Q Effect ก็มีควันสีขาวๆเหลืองๆแล้วก็ประกายแบบ เพชรๆนิดหน่อยนะฮะ Advanced Form ก็จะออกแนวเป็นทองเงินนะครับทองผสมเงินเงินเนาะแต่จะมีความเป็นเงินมากกว่า Elimination Broadcast หรือก็คือ Q Feed นะครับเฉยๆธรรมดามาก แล้วก็ Final Form นะครับเป็นทองขาวที่สวยมากนะ ออกแนวขาวๆแบบเขาเรียกว่าอะไรพื้นหินอ่อนอะประมาณนั้นน่ะสวยนะสวยนะ ชอบมากเสียดายที่ Broadcast ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ Q Effect เฉยๆ ถ้ามันสวยนะไม่แน่ผมอาจจะอัพแต่มันไม่ได้สวยขนาดนั้นไงผมก็เลยไม่อัพแล้วกัน เพราะว่าการอัพก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่ด้วยนะ 11 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้น้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะเกินไปเนาะ แล้วสุดท้ายแล้วครับก็คือ Glorious Moment ที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างสวยนะ แต่เสียดายเหมือนกัน ไม่มีกล่องศพ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด Line @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เอากระทะสักหน่อยหวังว่าจะได้นะครับ หวังว่าจะได้นะ ถ้าได้คือผมหยุดเลยนะ เฮ้ย กระทะมี F อ๋อ แปลว่าน่าจะออกง่ายอยู่หรือเปล่า หมุนไหม ว้าวว้าวไม่หมุนเลย very good ลืมดูถึงของข้างในกล่องเลยนี่หว่า แต่ก็ ว้าว ไม่มีให้ลุ้นเลยเหรอ นอกเหนือจากกระทะนี้นะครับ ก็จะมีทางด้านของชุด Radiant Youth ด้วยนะฮะ ก็ดูโอเค น่ารักดี น่ารักดี แล้วก็จะเป็นพวก Game Night Arc นะครับ เป็นไม่กี่ skin ของ Arc นะ Arc ไม่ได้มี skin เยอะขนาดนั้น แล้วก็ผมยังรอปืนอัพ Arc อยู่นะ แต่ก็โอเค แล้วก็ Game Night Stun Grenade นะครับ ก็เก๋ดี ที่เหลือก็ของเก่านะครับ ตัวนั้นมันไม่หมุนให้เลยเหรอ ของม่วงก็ไม่หมุนให้เหรอ หรือผมไปกดอะไร skip ไม่มีนี่ เดี๋ยวนี้มันไม่หมุนให้แล้วเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ย ไม่ cool เลย ว้าว ไม่ได้ลุ้นไม่ได้อะไร และจะครบ5รอบแล้วเนี่ย ถามจริง <laughs> โอเค เสมอต้นเสมอปลายจริงๆ ผมการันตีได้กระทะคือดี paint คือห่วย แล้วก็ material ก็โอเค paint material แปลว่าต้องไปต่อเลยนะ UC ผมจะเอา อุ้ยหมุนอ๋อกิเนต นึกว่าจะได้กระทะ โอเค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 ได้ดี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  กระทะ material โอเคโอเค เหมือนรอบ2จะดูคุ้มกว่ารอบแรกนะ โอ้โห ไม่แม้แต่หมุนให้เลย โอเค กระทะ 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 ไม่ชอบมันลุ้นตรงนี้เลย เอาจริงๆนะ ไม่ชอบแบบ ไม่ชอบมากๆเลย เราต้องสวนทางไหม กด paint เอาไว้ เกมจะได้แบบคิดว่า เออ เราต้องการ paint อะไรอย่างเงี้ย เริ่ม just กระทะ นี่ เทคนิคนี้ work <laughs> สวนทางครับ สวนทาง จริงๆเวลแรกก็สวยนะ มันเหมือนกับกระทะอันนี้เลยอ่ะ เหมือนกระทะเนี่ย อันสีเงินเลยฮะ แต่เพียงแค่ว่ามัน เปลี่ยนสีเป็นสีทองและอัปเกรดได้เท่านั้น stun grenade สีม่วง โอ้โห สีโคตรแปรดแบบแปรดจัดเลยอะบอกเลยว่าอย่างเด่น โคตรเด่นแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้